กซิโกเหรอสาธุ
จาก เม็กซิโก
อ่า บวชกี่วันลูก
มามาลองก่อนนะคะ
ต้องทดสอบก่อนว่าจะอยู่ได้กี่วัน
ได้ได้ได้แล้วเขาพูดภาษาไทยได้เป็นหรือเปล่า
พูดไทยนิดหน่อยค่ะ
นิดหน่อย ไอ้ไอ้ล่ามไม่อยู่อันนี้เธอพูดพูดกับเขาได้ดิ
ได้ค่ะได้
พี่ฟังไม่อยู่
เอาเขาเธอเห็นอะไรในตัวเขาที่เปลี่ยนแปลงไปบ้าง
What do you see changing in me?
In you?
Yeah.
More calm.
เขาบอกว่าแม่แม่ไม่ไม่เหมือนเมื่อก่อนคือ
เมื่อก่อนเขาแบบอย่างนี้เหรอ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้เป็นเป็นเขาเรียกเป็นนางฟ้าเหรอ เป็นอะไรวะเป็นเป็นเขาเรียกภาษาอังกฤษว่าอะไรนะนางฟ้า
ใจเย็นลง มีเหตุผลใช่ไหม
angel เหรอ
Angel. Am I an angel or devil?
ใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่แหละโอเคเอาธรรมะทำให้เขาสบายใจทำให้เขา จิตใจเขาโล่งโปร่งแล้วก็ แล้วก็บุญบารมีก็เต็มที่สติปัญญาแหลมคมแล้ววิญญาณที่เขามาเกาะอยู่อ่ะ
ฟังรู้เรื่องใช่ไหม
เขาก็ออกนั่นแหละ
Talking about you know before I'm very alert, very hyper,
Yeah. Yeah.
and now because I meditate a lot, all the spirit, bad spirits will carry or you know, grab me, so they let me go and I'm more calm
ก็เลยสว่างไสว
and I'm more happy and more you know
สาธุ
things. คนนี้เป็นคนที่อ่าอ่า เวลาเขาตกใจแล้วเขาชอบร้องไห้
เวลาอะไรนะ
ตกตกใจอะค่ะเวลาทำอะไรไม่ถูก
ตกใจทำอะไรไม่ถูกชอบฟูมฟายร้องไห้
จะจะร้องไห้
อ๋ออ๋อจิตอ่อน
จิตอ่อน
อ่าฮะ
จิตอ่อน
ค่ะ
อย่างเช่นตอนนั้นที่แมวเสียก็คนนี้ใช่ไหมที่มันฟูมฟายใช่ไหม
ก็เลย เอ่อทั้งสองคนเลยแต่แต่ตอนที่มาเนี่ยคือพาสปอร์ตเขาหมดอายุแล้วหนูบอกว่าเอาพาสปอร์ตไทยเข้ามานะลูกจะได้อยู่นานหน่อย
อ๋อ
แล้วทีนี้เอ่อทาง ทางเอ่อตเอ่อตำรวจตมอะค่ะ
สถานทูตอ่าอ่า
เขาเอาพาสปอร์ตไปแล้วคนนี้ก็ยืนอยู่คนเดียวเขาไม่พูดอะไรเขาไม่บอกอะไรเลยคนนี้ก็ยืนเอ๋ออยู่คนเดียวก็โทรมาบอกแม่ เขาเอาพาสปอร์ตหนูไปแล้ว
เหรอ
เขาก็เลยร้องไห้
เหรอ
เป็นคนที่ทำอะไรแล้วจะจะจะไม่ค่อยเชื่อมั่นตัวเองเท่าไหร่ ก็เลยอยากให้เขามาลอง ลองนั่งสมาธิ
ฝึกจิตอ่า
ฝึกจิตดูอะไร
ฝึกจิตดูครับ
เขา
เงี้ยค่ะ
เขา จบอะไรมานะเวลาเนี้ย
เอ่อ What is your
สาขาอะไรอ่ะ
what you finish your your school, your major?
Political science.
เอ่อ political science เอ่อเกี่ยวกับ political government นะคะอ่า
กาเมน
government
government
กาม
political ก็คือรัฐอ่าเกี่ยว
รัฐบาลเหรอ
กากาเมน
กับนั่นแหละ government
กาเมนกาเมน
government คือเกี่ยวงานเกี่ยวกับราชการอะไรเงี้ย
ราชการค่ะ
ราชเออ
I like
ราชการ
ราชการ
sustainability. I don't know how to say that.
เอ๊ะ เห็นไหมคุยแป๊บเดียวน้ำตาคลอแล้ว
อะไรนะ
คุยแป๊บเดียวน้ำตาคลอแล้ว
คุย
เขาก็มีเทวดาอยู่ในตัวไง
ครับ
ค่ะ
บางทีน้ำตาไม่ได้แปลว่าเศร้าน้ำตาไม่ไม่ได้แปลว่าแบบว่าทุกข์ทรมานน้ำตามันเกิดจากปิติเช่นเวลาเขาได้รับของขวัญจากเพื่อนที่ที่รักมากอ่ะเขาก็จะ
ปิติ ใคร มันเฟรดเหรอ
แบบว่าจะแบบ
ตัวเก่งแล้ว
ดีใจอ่ะ
ค่ะ
translate
Um, you are sensitive when you get something from from your friends. You're so excited and you cry.
Uh-huh.
You know, sometimes it's not just sadness. It just
It's every mood.
it's just every mood. อ่ะเขาบอกว่าเหมือนกับทุกอารมณ์ที่เขาได้รับ เขาจะน้ำตามาก่อน
เข้าใจ
เป็นคนที่ใจอ่อน
ก็ดีแล้วแต่ว่าแต่ว่าเขาคิดว่ามันเป็นปัญหาหรือเปล่าล่ะ
อ่าบางครั้งเขาก็คิดเขาก็บอกว่าแม่ทำไมหนูไม่ไม่อ่า
อ่อนไหวเกิน
ค่ะไม่ไม่เชื่อมั่นในตัวเองเป็นบางครั้ง ก็
แต่วันนี้พี่แพรไม่มา
จริง ๆ คนเนี้ย ตอนที่หนูท้องเขาอ่ะหนูสวดชินบัญชรจนคลอดจน
อ๋อเขาเป็นเด็กพระใช่ไหม
เด็กพระแล้วก็ตอนเล็กๆเอ่อดาลีลามาเขามาที่เมืองนอกแล้วก็มาสอน
อ่า เดลไลลามะอ่าอ่าอ่า
ดาไลลามะจากจากเอ่อทิเบตอะค่ะ
สาธุ
แล้วคนนี้เขาอยู่ใกล้พระเขาอยู่กับหลวงพ่อจำเนียร
หลวงพ่อจำเนียรเหรอหลวงพ่อเสือเหรอ
ค่ะ หลวงพ่อจำเนียรวัดถ้ำเสือ
วัดถ้ำเสืออ่าอ่าอ่า
วัดถ้ำเสือครับ
ก็เวลาท่านบอกว่าเอ้าเด็ก ๆ มานั่งข้างหน้า คนนี้ก็เดินขึ้นไปเลยขึ้นไปหอมแก้มดาลีลามะ
นี่เธอ เหรอ
ค่ะ
อ่าเขาเป็นเด็กเขาเป็นเด็กเขาเป็นเด็กเทพเว้ยใช่ได้
ขึ้นไป เอ่อพูดอะไรไม่ค่อยได้เกิดปีเสือแม่กลัว <laughs> ดุ
แต่ว่าเขาอ่ะเขาเป็นคนชอบ เรื่องของไหว้เขาเรียกอะไรเรื่องของความดีเรื่องของจิตใจดีเรื่องของการไหว้การแบบเข้าถึง คือธรรมะอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เขาสอนได้ค่ะ คนนี้สอนได้คือพูดอะไรแล้วเขาเข้าใจมากกว่า
สอนฟัง เหรอเอาเป็นเด็กเทพ
เขา จะจะไม่ค่อยดื้อ
เหรอ
น้องจะดื้อ คนนั้นดื้อดื้อมาก
นี่คนโตเหรอ
คนนี้คนกลางค่ะ คนโตผู้ชาย
กลาง เหรอ
ค่ะ
ผู้ชายเขายังไม่ ยังไม่อินในบทนี้เท่าไหร่ใช่ไหม
ไม่เลยค่ะ คน
ปฏิเสธเลย
คนโตได้เจ้ากรรมนายเวรหนูค่ะ
เหรอ ไม่แน่
คัดค้านอย่างทุกอย่าง
คัดค้านเหรอ
ครับ
คือ
ปฏิเสธ
ปฏิเสธจะเป็นคนที่ทิฐิจะเป็นคนที่แบบไม่ไม่ แต่เดี๋ยวนี้เริ่มดีขึ้น ฟังบ้าง
ดีขึ้น
ฟังบ้างก็จะ
เดี๋ยวความดีเธอจะชนะเขาเอง
หนูใจเย็นมากขึ้นค่ะหลวงพ่อ
เหรอ
เมื่อก่อนนี่กับเขาน่าจะ
เธอจะเอาเป็นเอาตายกับเขา
เมื่อก่อนหนูจะฆ่าตัวตายหลายครั้ง
เหรอไม่ได้ดังใจ เลยโมโหลูกประชดตัวเอง
ไม่ก็ก็ไม่เชิงค่ะ บางทีมันหลาย ๆ อย่างด้วย ทั้งสามีทั้ง คือบางทีไม่ค่อยเข้าใจกัน แต่คนเนี้ยเขาจะพูดให้ฟังเขาบอกว่า แม่ถ้าไม่อยู่กับพ่อก็เลิกกับพ่อได้นะแต่ถ้าแม่ตายไปอ่ะหนูไม่เห็นแม่อีกแล้วนะ
อ๋อเหรอ
เป็น
เข้าใจชีวิตเธอ
เขาเป็นคำพูดที่ทำให้หนูหยุด
เหรอ
เรื่องฆ่าตัวตาย
อ่า สาธุ
เกือบไม่ได้มาเจอหลวงพ่อแล้ว
เกือบ คนนี้เป็นคนพูด คนพูดคนเดียวเลยแล้วก็หยุดเลย
ดึงสติ
เขาอะ เขา เขาชอบ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ประเภทไหนองค์ไหน
What did you you uh when you see the Buddhas, when you see all the spirits, which one is your favorite?
My favorite?
อยู่ที่หนูให้เขาอะหนูหนูหนูให้เขาแขวนหลวงปู่ทวด
ปู่ทวดเหรออ๋อเป็นลูกปู่ทวดนะ
จ้ะ หนูให้เขาแขวนหลวงปู่ทวดแล้วเขาก็จะ
เขาชอบ
เขาจะแขวนตลอดตอนนี้แขวนหลวงพ่อจำเนียรมั้งเนี่ย
พุทธอยู่ไหนวะ
หิว อ่ะอยู่นี่ค่ะ
อ๋อเขาเป็นลูกปู่ทวดเหรอ
เนี่ยค่ะหนูจะให้เขาแขวนหลวงปู่ทวดแล้วก็
ก็ของดี
เวลาเดินทาง
ใช่ได้ใช่ได้
ชอบสีเขียวมากค่ะ
ชอบสีเขียวชอบพระแก้วมรกต
พ่อแก้วมรกตเหรอเป็นลูกพ่อแก้วมรกตด้วย
ชอบสีเขียวมาก
ที่ท้าวเวสสุวรรณด้วยเขาเป็นลูกท้าวเวสสุวรรณด้วยนี่
อ๋อหนูหนูเอา
เอาไปให้
หนู หนูทำให้หมดเลย
เธอทำหมดเหรอ
จ้ะลูกๆให้แขวนหมดเลย
หลวงพ่ออธิษฐานจิตให้หน่อย
แล้วเขาก็เขาก็เห็นความสำคัญของชุดนี้ด้วยใช่ไหม
เขาเห็นค่ะไปไหนเขาจะ
ไปไหนเขาจะต้องเอาไปด้วยใช่ป่ะโอเค
เอาไปด้วยค่ะ เอาไปด้วย
แสดงว่า เขาเป็นเทวดาอยู่แล้วตัวเขาอะไรเป็นเทวดาเลยล่ะ
Say สาธุ He he said you have angel spirit
สาธุ
protecting you.
ใช้ได้ ศักดิ์สิทธิ์แล้ว
สาธุค่ะ ก็ วันนี้จะมามาพักอยู่ที่มาไม่ทันค่ะหลวงพ่ออยู่ตรงเพลินจิตแล้วก็มีเอ่อ กาชาด
งานกาชาดวันนี้
งานกาชาดแล้วเรียกแท็กซี่ไม่มีใครมาเลยก็เลยลงมาเรียกข้างล่าง
แท็กซี่ไม่ยอมมา
ไม่ยอมมา
ไม่เป็นไร
พอดีเรียกแท็กซี่น้องคนหนึ่งคนคนเอ่อร้อยเอ็ด มาถึงที่นี่เลยบอกว่าผมก็ไม่รู้ว่าผมหลงคารมพี่ได้ยังไงธรรมดาผมไม่มานะเนี่ย
ไกลขนาดนี้เหรอ
ไกลค่ะแล้วแถมแก๊สหมดด้วย
เหรอ
ต้องเติมแก๊สก็เลยบอกเอายังไงสายสายแล้วก็สายต่อแล้วกัน
ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
ค่ะก็เลย
สาธุโมทนาด้วย
ขอบพระคุณค่ะเดี๋ยว
ก็เดี๋ยวค่อยรับศีลพึ่งนี้แล้วก็เดี๋ยวคืนนี้ก็ปฏิบัติ
ที่ ค่ะ
meditation โอเค
เอามาเยอะป่ะ
ขอบคุณค่ะ
สองสองให้เอามาเลยเอามายกยกถวายท่านไปเลย
ใช่ได้ลูกเธอเป็นนางฟ้า
อุตส่าห์รัดคิวรัดคิว